ครับ สวัสดีครับ รวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ วันนี้เรามาต่อในตอนที่สาม ซึ่งวันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของ ความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่อง เกี่ยวเนื่อง ระบบร่างกายเรากับสันตติเนี่ย มันเป็นอย่างไร นะครับ แล้วก็เรื่องของญาณอนุสติ นะฮะ เรื่องของ วิปัสสนารักษาโรค เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราก็ ขออนุญาตพูดคอมเมนต์หลักของพุทธอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ การจัดระบบกระบวนการความคิดอย่างชาญฉลาดเพื่อให้กายจิตวิญญาณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่ออยู่ได้บนโลกสังคม อย่างเป็นสุข นะครับ หลุดพ้นจากการเป็นทุกข์ ซึ่งเมนหลักของของมันก็คือกายจิตวิญญาณใช่ไหมครับ ทำสามตัวนี้ให้เป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน เราก็จะหลุดพ้นจากการเป็นทุกข์ อุปสรรคของมันก็คือโลภโกรธหลงใช่ไหมครับ กิเลสต่างๆ นะครับ ตัวสันดาปก็คือ ธาตุตื่นธาตุรู้ธาตุวิญญาณ สมาธิปัญญาสติ ความคิดใช่ไหมครับ ทีนี้มันสัมพันธ์ มันทำงานสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอย่างไร เราก็ไปขออนุญาต เอ่อ ไปที่ ระบบสันตติอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทวน ทวนระบบสันตติอีกครั้งหนึ่ง ระบบสันตติก็คือการจุดติดของจิตนะครับ นะฮะ มันจุดติดอย่างไรนะฮะ ซึ่ง เอ่อ เราเห็นหลอดไฟใช่ไหมครับ หลอดไฟที่ ที่เปิดอยู่เนี่ยการทำงานของมันเนี่ยก็คือการจุดติดแล้วดับ จุดติดแล้วดับ แต่เนื่องด้วยความถี่ของมันเนี่ยเร็วมากจนตาเรามองไม่เห็น นะฮะ เราก็มองว่าไฟเนี่ยนีออนเนี่ยเมื่อ เมื่อเปิดแล้วเนี่ย มันก็จุดติดเลย จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ นะ ทีนี้ก็มาถามว่าไอ้ความ ไอ้การจุดติดของมันเนี่ย ความถี่ของมันเนี่ยประมาณเท่าไหร่ เราเคยได้ยินคำว่าฟิเซลใช่ไหม ถ่ายรูปทีนึงเนี่ยกี่ล้านฟิเซลใช่ไหม ก็ราวๆนั้นแหละนะฮะ นะฮะหนึ่งนาทีมันกี่ล้านพิกเซลเนี่ยนะ ก็ราวๆนั้นแหละนะฮะ ใช้ระบบ เดียวกันนะฮะ นักวิทยาศาสตร์ต่างชาติเนี่ยเขามาทำวิจัยเรื่องเกี่ยวกับพุทธเนี่ยเมื่อ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เอาระบบสันตติเนี่ยแหละฮะไปคิดค้นเรื่องของระเบิดปรมาณูไปคิดค้นเรื่องของ เครื่องบินเครื่องยนต์นะฮะกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์ต่างๆเนี่ยใช้หลักการเดียวกันกับระบบของสันตติของ พุทธเรานี่แหละ นะฮะ นะฮะทีนี้ อุปมาอุปไมยเลยให้ฟังเลยดีกว่า ยกตัวอย่างเลยนะครับ เราเคยเห็นรถยนต์ใช่ไหมครับ การทำงานของรถยนต์ก็คือมันจะเริ่มจาก ห้องเครื่องใช่ไหมห้องเครื่องก็คือหัวใจนะ ในห้องเครื่องมันก็จะมีหัวเทียนลูกสูบใช่ไหมครับ ไอ้หัวเทียนตัวนี้ก็คือจิตแหละ นะฮะ หัวเทียนตัวนี้มันจุดติดได้เนี่ยมันจะต้องมีหัวจ่ายน้ำมันใช่ไหมฮะไอ้หัวจ่ายน้ำมันตัวนี้ก็คือธาตุตื่น นะฮะธาตุตื่นไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันจะทำสันดาปกับจิต นะ ธาตุรู้เนี่ยมันจะทำสันดาปกับจิต นะ แล้วก็เกิดประกายไฟพลังงานเอามาจากไหน ก็คือแบตเตอรี่ใช่ไหมฮะแบตเตอรี่ก็คืออารมณ์ความคิดความรู้สึก นะฮะแบตเตอรี่ตัวนี้ก็คืออารมณ์ความคิดความรู้สึก นะนั่นคือพลังงานที่ส่งมาที่หัวเทียนหัวเทียนก็คือจิตใช่ไหม จิตไปทำสันดาปกับ นะธาตุธาตุธาตุรู้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ธาตุตื่นก็เป็นตัว จ่าย หัวจ่ายน้ำมันเป็นละอองออกมาเป็นฝอยละอองออกมา เสร็จแล้วก็เกิดการจุดติดบึ้มนะมันก็ไปเกิดพลังงานในการขับเคลื่อนลูกสูบ ดันลูกสูบให้เกิดการขับเคลื่อนใช่ไหมฮะ พอ หัวสูบขับเคลื่อนล้อก็เกิดการหมุนตัวก็คือร่างกายของเรา นะฮะ เข้าใจนะ นะเสร็จแล้ว หม้อกรองอากาศก็คืออากาศ เราอยู่ในพื้นที่ ตรงไหนบริสุทธิ์สะอาด การจ่ายอากาศมันก็ดี เพราะฉะนั้นการจุดติดการสันดาปเนี่ยมันจะอาศัยเรื่องของ หัวเทียนนะฮะ แล้วก็หัวจ่ายน้ำมัน นะฮะ แล้วก็ ตัวที่ทำให้เกิดการจุดติดธาตุรู้ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมแล้วก็อากาศ นะ มันต้องใช้อากาศมนุษย์เราต้องมีอากาศใช่ไหมครับ นะเสร็จแล้วก็เกิดการจุดติดมันก็จะมีตัวเขม่าควันดำขึ้นมาใช่ไหม ตัวเขม่าควันดำตัวเนี้ยมันก็คือธาตุวิญญาณ ตัวเนี้ยมันจะ คอยเก็บข้อมูลต่างๆเพื่อส่งต่อไปยังจิตดวงที่สอง นะฮะส่งต่อไปยังจิตดวงที่สอง นะครับเสร็จแล้วเนี่ย หม้อน้ำล่ะคืออะไรก็คือบุญและบาปนะน้ำมันหล่อลื่นมันต้องมีใช่ไหมฮะน้ำมันเครื่องอะ น้ำมันเครื่องมันก็คือคิดดีทำดีพูดดีนะฮะเราคิดดีพูดดีทำดีดีตลอดน้ำมันเครื่องมันก็จะใสสะอาดอยู่ตลอด เสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องของ อ่าญาณหรือว่าภาพนิมิตปรากฏในขณะที่ วิปัสสนาหรือกำลังทำสติเนี่ยตั้งสติเนี่ย มันก็มีนิมิตภาพเกิดขึ้นมาถ้าเป็นขาวดำมันก็เกิดจาก ฟันเขม่าของคาร์บอนหรือธาตุวิญญาณ แต่ถ้ามันเป็นภาพสีมันก็คือไอร้อนที่เกิดจากน้ำมันเครื่องที่มันสะอาดบริสุทธิ์คิดดีทำดีพูดดีเนี่ยมันก็สะอาดอยู่ตลอดในขณะที่เครื่องมันร้อนเนี่ย นะฮะเครื่องร้อนเนี่ยแล้วเย็นฉับพลันเนี่ยนะมันก็จะเกิดเป็นภาพนิมิตขึ้นมานะเป็นภาพสีเป็นเรื่องราว นะได้เข้าไปเห็นเทวดาได้เข้าไปเห็น ชาติภพกำเนิดตัวเองได้เข้าไปเห็นลำไส้กระเพาะกระดูกของตัวเองเนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้นนะที่เขาเรียกว่าฌานหรือญาณ หรือว่า sensitive sensitive เนี่ย มันจะพิเศษนิดหนึ่งก็คือว่ามันจะอาศัยเรื่องบุญเก่าด้วย นะเซนซิทีฟเนี่ยต้องมีพื้นฐานของบุญเก่าชาติภพที่แล้วเราทำดีทำกุศลไว้เยอะมันก็จะมาเกิด เป็นนิมิต นะฮะ ได้อันนี้เรื่องของญาณฌานเนี่ยเขา มีหลักสูตรของพวก นักเรียนนักศึกษาเกี่ยวกับจิตวิทยาหรือว่าจิตพลังงานจิตอะไรเนี่ยเขาจะมี นะอันนั้นก็รายละเอียดปลีกย่อยหน่อยหนึ่งแต่อันนี้ฮะทำให้รู้ว่าที่มาที่ไปของจิตร่างกายเรามันสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอย่างไร นะครับทีนี้เราก็จะเห็นแล้วใช่ไหม มันง่ายไหม ง่ายนะเราก็จะรู้เวลาวิปัสสนาเนี่ยแน่นอนเรามีฐานกายฐานจิตฐานเวทนาฐานธรรมใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าภาพที่ปรากฏหรือการจะไปต่อหรือการสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องเนี่ยมันต้องใช้อะไร นะคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยเป็นฐานสำคัญนะฮะคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยนะเป็นฐานสำคัญ นะบุญและบาปเนี่ย นะ เป็นตัวที่จะมาดับหรือว่าเป็นตัวที่จะมาคอย หล่อเลี้ยงควบคุมการสันดาปของจิต นะฮะ ของเรา อารมณ์ความคิดความรู้สึกก็คือแบตเตอรี่ตัวพลังงานจะมากน้อยแค่ไหนมันก็จะช่วยให้การจุดติดของหัวเทียนหรือจิตของเราเนี่ยกับธาตุตื่นธาตุรู้เนี่ยมันทำงานได้ดี นะฮะถ้ามันสะอาด คาร์บอนมันก็น้อย นะฮะถ้ามันสะอาดเนี่ยคาร์บอนมันก็น้อยมันก็ไม่มีอะไรที่มาเกิดกันตะขิดตะขวงใจใช่ไหมฮะตัวทำลายสติสมาธิของเราก็คือ ไอ้ธาตุวิญญาณตัวเนี้ยแต่มันก็มีประโยชน์เพราะว่า ไม่ ไม่ว่าจะเป็นไอละอองจากน้ำมันเครื่องเนี่ย นะถึงมันสะอาดบริสุทธิ์เนี่ยมันก็ต้องมีการจุดติดเหมือนกันก็ ไปตกเป็นธาตุวิญญาณเหมือนกันแต่เป็นธาตุวิญญาณที่บริสุทธิ์เวลาเราตายไปแล้วเนี่ยจิตเราดับจิตเรายังไม่ดับใช่ไหมครับมันก็จะไปต่อ โดยมีไอ้ธาตุวิญญาณตัวเนี้ยเป็นตัวพาไป เราจะต้องไปเกิดชาติภพใหม่ใช่ไหม จิตตัวเนี้ยมันก็จะไปมันจะไปทางไหนจะสูงจะต่ำเนี่ยมันก็อยู่ที่ธาตุวิญญาณตัวนี้เป็นตัวพาไป นะถ้าเราทำบาปทำกรรมไม่เยอะนะใครไม่เห็นก็จริงเนี่ยแต่ไอ้ธาตุวิญญาณตัวนี้มันเก็บไม่หมด มันก็จะพาไปนะเราทำชั่วนะโกหกพกลมปล้นฆ่าทำแท้งนะ มันก็จะพาไป ใน ทางที่ต่ำ นะแล้วก็ไปเลือกธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ยนะแย่ๆขึ้นมา เกิดเป็นเดรัจฉานบ้าง เกิดเป็นคนพิกงพิการบ้าง นะเกิดเป็นจิตวิปริตบ้างนะนี่แหละไอ้ตัวธาตุวิญญาณตัวเนี้ยหลังจากเราตายไปแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยแหละนะเขาถึงให้กลัวเรื่องชาติภพหน้าไง นะ นะ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราทำดีเยอะ นะจิตหรือตัววิญญาณตัวเนี้ยที่ไปพร้อมกันมันก็จะสูงมันก็จะไปเลือกธาตุอากาศที่ดีที่สูงๆเนี่ยทำให้เราสวยเราหล่อ นะฮะสง่างดงาม นะฮะ ร่างกายครบสามสองประการเนี่ย นะ ในพระตกพระไตรปิฎกเนี่ยลองไปศึกษาดูนะฮะ นะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็มาเรื่องของการวิปัสสนารักษาโรคอย่างไรการวิปัสสนารักษาโรคแน่นอนฮะฐานกายฐานจิตฐานเวทนาฐานธรรมเนี่ย นะฮะไอ้ฐานธรรมตัวเนี้ยนะฮะ มันก็จะมาช่วย นะฮะในการวางระบบ เขาทำอย่างนี้นะฮะอันเนี้ยมันจะอยู่ในมรรคสามมรรคสี่นะฮะก็คือการนั่งในท่าวิปัสสนาเนี่ย นะฮะ คือเขาทำอย่างนี้สรุปเลยนะฮะธาตุธาตุธาตุตื่นใช่ไหมครับลมหายใจใช่ไหมฮะ นะฮะ ฐานกายใช่ไหม นะ เขาจะเอาธาตุความคิดเนี่ย นะธาตุรู้เนี่ยนะฮะ มาเป็นตัวบังคับคือทำให้เห็นนะคือทำให้เกิดการมองเห็นนะว่าลมหายใจเราไปได้เท่าไหร่สั้นยาวเท่าไหน เขาก็ไปจับ จับเสร็จแล้วก็บังคับให้มันใหญ่มันเล็กนะฮะแนวตรงแนวขวางนะฮะเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะ ควบคุมมันเนี่ยให้เข้าไปทางจมูกไอ้ตัวควบคุมเนี่ยก็คือความรู้สึกต้องรู้สึกนะเฮ้ยมันเข้าในจมูกละ มันเข้าไปในจมูกละเข้าไปในโพรงแล้วนะฮะเฮ้ยมันจะเข้าไปในเส้นเลือดเล็กได้ไหมได้นะครับเราบังคับมันสิบังคับมันบังคับมันบังคับมัน ร่างกายเราป่วยเจ็บตรงไหนนะเขาถือว่ามันบุบ เราป่วยเราเป็นโรคหัวใจนะ เราก็บังคับมันไปที่เส้นเลือดหัวใจไปทุบ ไปทุบเราเป็นเกาต์ นะฮะ เราก็บังคับมันเนี่ยให้ไหลเลื่อนช้าๆนะครับสนุกกับมันนะฮะต้องสนุกนะ จำไว้ว่าการเล่นวิปัสสนาเนี่ยจะรู้ว่าฐานธรรมทำงานจริงหรือไม่เนี่ยก็คือต้องทำให้มันสนุก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะค่อยๆทุบเราต้องมองเห็นภาพนะฮะถ้ามองเห็นภาพเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุ ธาตุธาตุความรู้สึก นะฮะ นะฮะธาตุเวทนา นะฮะ ธาตุเวทนาเนี่ยสำคัญนะฮะฐานเวทนาเนี่ยสำคัญ นะฮะตรงนี้เจ็บปวดตรงนี้ ข้อขาปวดไปทุบมันออกปึ้ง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 ทำอยู่นานๆนะทำอยู่นานๆทำอยู่เรื่อยๆนะทำจนเป็นนิสัยทำจนตัวเบาตัวลอยแล้วทีนี้แหละ นะฮะมันก็จะไปอานาปานสติได้ นะไปอานาปานสติได้อานาปานสติเนี่ย สำคัญก็คือ ไม่ใช่อานาปคือวิปัสสนาทุกอย่างเนี่ยการสัมพันธ์ของมันก็คือลมหายใจ ก็คือปอดใช่ไหมฮะปอดกับหัวใจเนี่ยต้องทำงานคู่กัน ต้องทำงานคู่กันอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะคุณจะมาดูดบุหรี่แล้วมันเล่น อานาปานสติไม่มีทางครับมันดูได้จากหน้าริมฝีปากริมฝีปากมันจะบอกเรื่องของปอดที่แข็งแรง นะฮะปอดที่แข็งแรงเพราะปอดเนี่ยสำคัญจะเป็นตัวที่บังคับควบคุมใจจะเป็นตัวสั่งนะปอดมันจะเป็นตัวบังคับให้สั้นให้ยาวให้เล็กให้การไหลลื่นนั้นไปได้ขนาดไหน นะโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจบไว้แค่นี้เดี๋ยวตอนที่สี่ก็จะเป็นตอนสรุปนะครับติดตามนะครับสวัสดีครับ